ครับสวัสดีครับ วันนี้ หลังจากที่เราไป ลองท้องกันแล้วนะที่ลอนดอนคาเฟ่วันนี้จะมา ยืดเส้นยืดสายจะพามาเที่ยวถ้ำนะครับ แต่ไม่คิดว่าถ้ำมันจะเป็นทางขึ้นถ้ำข้างบน ก็นี่ว่าเป็นทางลาดแล้วก็ลงถ้ำ อันนี้ที่ ชื่อวัดอะไรนะครับ
วัดพระบาทถ้ำป่าไผ่
วัดพระบาทถ้ำผาไผ่โอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันผมไม่รู้นะว่ามันจะกี่ไกลแค่ไหน
ครับ
ว่าป้ายอ่ะ ไม่เหมือนพระธาตุหนามแดงเมื่อวานเขาบอกชัดเจนว่า150 เมตร อันเนี้ยไม่มีป้ายบอก
ครับ
แล้วทางอ่ะคดเคี้ยวอ่ะ
ชันอยู่นะ อ๋อแอบชันนะ
แต่ถ้าเทียบกัน ผมว่าที่เนี่ยบรรยากาศและธรรมชาติกว่า ธรรมชาติกว่ามากเลย
อยากลองข้างล่าง ปวดเข่ายังไม่หายเลย
อย่างอแงสิ มาเร็ว
เฮ้ยเปลี่ยนอากาศแล้ว
ยุบหนอ มีไฟ
อ่ะงั้นใช่แล้วล่ะ ขออนุญาตนะครับ ก็ไปชมถ้ำนะครับ
โอ้โห ตื่นเต้นดีนะ
เสียงดูเหนื่อยนี่แกล้งนะครับพวกผม สร้างภาพกัน โอ้ย
งงนะ
ก็เดินก็ระวังศีรษะ
เปิดนะ
อะไรสักนิดหนึ่งอ่ะลองเปิดดู
ปิด
เมื่อกี้หลวงพ่อนะครับเปิดไฟ จากข้างล่างให้เรามาชม ครับ ไม่ได้ลำบากอะไรมาก อันนี้น่าจะไว้ทำอะไรสัก
อ๋อเนี่ย
อย่างหนึ่ง
ตามที่หลังคาเมื่อกี้เขาไว้คุมปล่อง
ฮะ
ปล่องมันทะลุไงที่ทำหลังคาไว้เมื่อกี้
อ๋อ
ให้น้ำอยู่
กันฝนเนาะ
แต่นี้ไม่มีหินที่ยังเข้าเลย แต่ไม่มี
อันนี้ ก็เป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยอยู่ นะครับมาเที่ยวก็ควรจะช่วยกันอนุรักษ์
แล้วก็
ไม่จับต้องสิ่งใดภายในถ้ำนะครับ
ก็มีทางเข้า
ทางนี่ทำเป็นทางเดินอะไรให้เรียบร้อยละ
หยุดเลยอ่ะดึงถึงตอนแรกกับพี่
โถงตรงกลางที่เห็นนะครับก็มีพระองค์ใหญ่อยู่3องค์สวยนะสวยสวย ให้ดูเลย กราบท่านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ เดินทางกันต่อไปครับผม อันนี้ก็มีหิน งอกหินย้อยครับ ทางเดินลำบากไหมไม่ลำบากนะ
ไม่
มีบันไดลงให้
แต่ระวังดีๆหน่อยนะ
ดี ถ้าบางท่านคิดว่าไฟในนี้มืดสักนิดหนึ่งก็ใช้แฟลชมือถือหรือว่าพกไฟฉายมาด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ระวังศีรษะบางมุมที่ต้องก้มนิดนึง
มีนี่ด้วย นี่เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู
โอ้
น้ำหยดอยู่เลยนี่
น้ำหยดนะครับ ก็ยังไงฝากไว้นะครับมาท่องเที่ยวตามสถานที่พวกนี้นะครับ ยังไงดูแต่ตานะมืออย่าซนจับต้องอะไรนะครับ
หยดเลยเพิ่งหยดเลยนี่
จะได้ให้คนลูกหลานดูกันอีกยาวๆ
ไปครับ
ไปเดินทางต่อไปครับ ไม่ลึกนะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ถือว่าไม่เหนื่อยแหละ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เดินแบบ slow life ได้
ข้างในก็ มาถึงผมไม่แน่ใจว่าโถงสุดท้ายหรือยังแต่ก็ มีรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ ให้ดูค่าตรงนี้ก่อนพี่จ้ำนำให้หน่อยครับ เดี๋ยวจะไล่จากระยะที่ใกล้ที่สุดนะครับ
นี่เขาดูซ้ายขวาเลย
ด้านในสุดทางนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางสมาธินะครับ
แล้วก็อีกด้านหนึ่ง
ถ้าอีกด้านหนึ่งก็ อันนี้ปางลำพึงนะถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
แล้วก็เนี่ยมีข้างบน
แล้วก็น่าจะมีทางขึ้นไปเนาะข้างบนก็ยังมีพระพุทธรูปอยู่อีก แล้วก็มีหินทรงเหมือนเจดีย์ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ หินทรงเจดีย์อีก
เรียกงั้นก็ได้
นี่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายเต็มๆของ ส่งให้ดูไม่รู้เป็นสิ่งก่อสร้างหรือว่าเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้ ให้ดูบนเพดาน แล้วก็จะมี รูปปั้นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
แล้วก็ในทางขึ้นที่ถ่ายเมื่อสักครู่
อันนี้ทางขึ้นพระพุทธรูปเมื่อกี้นะครับ มีสององค์ข้างบนนะครับ
คำถามอยู่จะขึ้นไหมครับ
ถ่ายข้างล่างก็ได้ครับ <laughs> แต่ก็ถ่ายข้างบนแล้วก็จะเห็นหินงอกหินย้อย สวยๆจากข้างบนอันนี้ใครสะดวก
แบบนี้ไม่สูงครับ
น้องพาขึ้นนะครับ ขออนุญาตยิงคลิปนี้ยาวๆเลยนะครับไม่ตัดไม่อะไรนะครับจะได้เผื่อท่านใดสนใจมาเที่ยวที่
อาจจะชันๆนิด
อำเภอลี้ลำพูนนะครับไม่รู้จะไปที่ไหน ยังไงมาที่ถ้ำป่าไผ่ได้นะครับไม่ได้ไกลจากถนนใหญ่เลย ขึ้นมาข้างบนก็ มีทาง กราบพระพุทธรูปครับ ชมบรรยากาศ ไม่ใช่
มีพระมา ปฏิบัติธรรม
มีที่ ให้ พระท่านมาได้ปฏิบัติธรรมครับ ไหนก็มีทางเราก็
ขอแค่ไว้แค่นี้เลย
ขอแค่ข้างนอกแล้วกันนะครับ อันนี้ถ่ายจากด้านบนนะครับให้ดูกัน
มุมบนก็มีฝั่งโน้นไปอีก
ไปได้อีก เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม ด้วยการเข้าถ้ำพวกนี้นะครับ เสียงจะค่อนข้างจะก้องเข้ามาเยอะๆยังไงก็พยายามอย่า ส่งเสียงดังนะครับเป็นการเคารพสถานที่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเคารพ ท่านอื่นด้วยไม่พูดคำหยาบ ครับในวัดเสียงก้องนะครับพูดอะไรไม่ดีตะโกนไม่ดีก็กล้องกันอยู่ในนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของโถงนี้ทั้งหมด
มีเถาวัลย์
อันนี้จะเป็น พระแม่จามเทวีนะครับ มีตั้งคำอธิษฐานให้นะครับ ก็ พามาดูข้างๆก่อนนะครับ อันนี้เป็น อะไรเอ่ย ค่อนข้างจะซีดไปแล้ว เขียนว่ากรุณาอย่าจับก็คงเป็นหินยอกหิน งอกหินย้อย นะครับ ก็ ธรรมชาติสรรสร้างครับสวยงาม เราก็ดูด้วยตาไม่จับไม่จ้อง หน้านี้ก็ จะมีพระพุทธรูปอีกเช่นกันนะครับ ด้านบนเป็นหินงอกหินย้อย ถือว่าเยอะ มองจากข้างบนนี่สวยเลยนะดูสีดูอะไรนะครับ เข้ามาก็ไม่ผิดหวัง พูดได้ว่าไม่ผิดหวัง ครับพาชมต่อครับ ครับ
เนี่ยเป็นของโบราณ
ครับผม
ของโบราณ
เป็นเงินโบราณใช่ไหมไม่แน่ใจ
น่าจะใช่เลย
ไม่รู้อะไร
แต่อย่ามาจับเลย
อย่าจับอย่าหยิบฉวยเป็นสมบัติของตัวเองนะกันนะครับ โถง กลางองค์พระใหญ่สวยนะ สวยเลยแล้วก็มีเถาวัลย์
ประกอบกับมุมบน
ไม่ดูเถาวัลย์ไล่จะโอ้โห มาเถอะมาเถอะแนะนำให้มา ดูดิ เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่ ชอบเลยแหละ นะครับ แล้วก็จะมีรูปของ สามครูบาครับครูบาศรีวิชัยครูบาขาวปีแล้วก็ครูบาชัยวงศาพัฒนานะครับอยู่ด้านในนี้ ผมขอไม่เข้าไปแล้วกันนะครับถ่ายจากด้านนอก นะครับ ให้ดูนะครับ สวยสวยสวยเดี๋ยวพาเดินต่อไปด้านหลังครับ ข้างหลังนี่มีอะไรมั่งไหมครับ แต่มีไฟใช่ไหม
ลงไปข้างล่างแบบ
และด้านนั้นน่ะ
หรือทางนี้ก็ลง
ก็
ทำทางลง
เขาจะมีป้ายบอกนะครับว่า ถ้าไปทางด้านซ้ายจะมีรูปของพ่อปู่ฤาษี มีพระนอนแล้วก็มีค้างคาวนะครับ ส่วนถ้าไปด้านขวาจะเป็นน่าจะเป็นบ่อน้ำทิพย์เนาะ มีบาปสังฆจาย มีหลวงพ่อแล้วก็ถ้ำลับแลพระยืน เราจะลองลงไปด้านไหนก่อน ไปกี้ลงไปยัง
ลงไปฝั่งนี้
นี่ลงไม่ได้ต้องลงขวาอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
นี่ลงมา
เพราะเขาไม่ทำทางให้ลง
อ๋อพาไปหน่อยงั้นพาไปด้านขวาก่อนนะครับ ไป
เนี่ยรอจำดิ แต่มันก็จะไปด้วยไง
นำไปก่อน อันนี้
ทำไปก็ได้
เนี่ยทางลงฝั่งนี้
ลงมาแล้ว
คือพระนอน
ทางแบบทางน้ำทาง
แล้วไปได้ต่อไหมอ๋อนี่มีทางเดี๋ยวเราออกซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ได้ยินเหมือนเสียงค้างคาวเนาะ ยังมีทางให้เดินลงต่อไปนะครับ ลักษณะของโถงชั้นกลาง เป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับด้านล่าง นะครับ นมัสการครับครับ น่าจะสุดทางของฝั่งด้านซ้ายที่ พ่อปู่นะครับ ยังไงเข้ามากราบนมัสการพ่อปู่ที่นี่ได้นะครับ ได้ยินเหมือนค้างคาวนะผมได้ยินแต่ว่า ไม่รู้ส่องเห็นหรือเปล่า มีอยู่บินกันอยู่ค้างคาว นะครับก็ยังมีบินให้เห็น เดี๋ยว เราเดินออกไปดูทางโถงด้านขวาต่อไป รู้สึกยังไงบ้างครับถ้ำนี้ครับพี่บอย
ทางเดินจะแบ่งเป็นหลายๆโถงนะถ้าคนชอบ แนวผจญภัย ก็เพลิดเพลินนะครับมัน ไม่สั้นมากมันมีเข้ามาเนี่ยจะเจอทางเป็นหลายโถงนะจะมี1ชั้น2ชั้นด้วย
ไม่ได้ลำบากอะไรนะ
ไม่ลำบากไม่ลำบากแค่ว่าระวังลื่นแค่นั้นเองครับ
ไม่ลำบากไม่ลำบาก
ระวังลื่น ไม่ได้ชันไม่ได้อันตรายมากไฟสว่างมีไฟมีทุกจุด เดินระวังแค่นั้นเอง
มาเที่ยวได้เพลินๆนะถ้ำนี้
ถือว่าได้เดินเยอะอยู่หลายห้อง คือเข้ามาเนี่ยกว้างกว่าทางเข้าเยอะ
อากาศก็เย็นสบาย แล้วก็ ปกติเรามาถ้ำที่อื่นมันก็กลิ่นขี้ค้างคาวนะ
อันนี้ไม่มีไม่ค่อยมี มีเป็นบางจุด ไม่ฉุนด้วยไม่ได้กลิ่นฉี่เขาเลย
เจอฝูง
ไม่ได้กลิ่นฉี่น้อง
แบทแมน
ยังไงเดินไปไหนก็ดูทางสักนิดนึงนะครับ
บิน บินอยู่ ข้างขาวบินอยู่
เราจะพามาอีก โถงด้านหนึ่ง พื้นก็อาจจะ เนาะมีระดับที่อาจจะไม่เท่ากันมีทางโค้งสั้นยาวนิดนึงก็ พาผู้หลักผู้ใหญ่มาก็ดูทาง แต่ไม่ยากไม่ลำบาก
เนี่ย
เนี่ยที่ยังขาวตรงนี้ เนี่ยขาว
เพื่อนชี้ให้ดูหินยอกหินย้อยนะครับแล้วก็ ฝูงค้างคาว
หนูน้อย
นะครับ
หนูมีปีก
น้องพี่น้องพี่น้องขาว
สวยสวย แล้วก็มีอันนี้น่าจะขี้ค้างคาวนะ
ที่เยอะสุด
ก็ยังมี
ขึ้นลาน
ขี้ค้างคาวตกใส่หัวอยู่บ้างนิดนึง นะครับ
มีขึ้นไปอีก
นั้นทางนั้นตันนะมีแค่นั้น นี่ลงไปก็จะเจออีกประมาณ 2-3 ห้องอ่ะ
ลงไปแล้วเหรอ
ลงไปแล้วขึ้นมาแล้ว
มีอะไรบ้าง
เป็นห้องโล่งๆเป็นห้องแล้วมีหินงอกหินย้อย
สวยไหม
กว้างอยู่แต่มันจะแฉะ
อ๋อข้างล่างก็ค่อนข้างแฉะ ยังไงท่านใดมาก็ ฟิตสุขภาพดีหน่อยก็ลงไปดูด้วยตัวตาตนเองได้นะครับยังไงเดี๋ยวขอพาไป ที่ห้องถัดไปแล้วกัน ห้องนี้มีอะไรบ้าง
ก็ไม่มี จะมีไม่ได้เยอะมาก
เขาก็จะ
ฝั่งนี้น่าจะลงลึกกว่า
แล้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกอยู่ตรงไหนเอ่ย
บ่อไม่เห็นเลยนะเห็นแต่
ก็จะมีหิน งอกอยู่ด้านหน้าเราเลยแล้วก็ อันนี้ก็ให้ดูชั้นหิน สวยสวย มาเถอะครับมาเถอะครับถ้ำป่าไผ่ รถเล็กรถใหญ่มาได้หมดครับแล้วก็เดินขึ้นมานิดนึง อุ๊ย อันนี้ก็โพรงเห็นว่ามีค้างคาวบิน เข้าบินออกอยู่นะครับเดี๋ยว เรา ลงจากถ้ำแล้วก็จะปิดไฟให้เขาได้มีชีวิตอยู่ ตามธรรมชาติของเขานะครับ ถือเป็น ถ้ำที่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่เลยแหละ
มีทางนะเดินเยอะอยู่
มีหลายทาง เดี๋ยวตัดสินใจพาลงไปดูถ้ำที่บอกว่ามีน้ำเจิ่งๆที่เมื่อกี้ว่าจะไม่ลงนะครับ
ชื้น
แต่ว่าเอกเขาบอกว่า ลงไปดูซะหน่อยละกันไหนๆก็มาแล้ว
มันมีความชื้นหน่อยตรงนี้
ชันนิดนึงฮะตรงนี้แต่ว่ามีราวจับให้จับ ขาของพวกเราก็ <laughs> เริ่มที่จะสั่นนิดนึงเพราะว่าไปกันมาหลายที่แนวนี้ อุ๊ยอุ๊ย นี่เห็นละน้ำทิพย์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวทำคลิปก่อน เดี๋ยวเราจะ ทางขวาก็จะมีหินงอกนะครับหินงอก
นี่น้ำทิพย์นะครับ ก็น่าจะหยดมาจากบนนี้เนาะ
วนได้ หินงอกหินย้อย
ครับก็เป็น สิริมงคลนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็มีหินงอกหินย้อย
ให้เองพาไป
พี่เอกพาไป
เนี่ย
มีปั๊ม
สวยนะสวยนะเป็นถ้ำที่สวย ชอบจัง ดูดิ น้ำยังหยดอยู่เลยเนี่ย
ดินมันจะชื้นๆเห็นไหม จุดที่น้ำมันหยดพอดีแล้วหินมันเลย เป็น
พาเดินก็หลบ ที่เป็นพวกหินงอกหินย้อยหน่อยๆนี่ตรงนี้ดูตรงนี้ครับ เป็น หินในส่วนที่แค่ส่องไฟนะจะเห็นว่าเป็นประกายเป็นอะไรพวกนี้เลยแหละ
ใช่ ใช่ใช่
สวยเราก็จะไม่เข้าไปเหยียบ อยู่ห่างๆ ดูต่อไป ตอนหน้าฝนตกก็น่าจะแฉะน่าดูจากรอยเท้า ของคนที่เข้ามา มีหมาด้วยนะเนี่ยอุ๊ยเนี่ยอ๋อแฉะจริงนี่ รอยเท้าผมเอง นะครับก็เดี๋ยวจะหลบออกละมีรอยเท้าสุนัขด้วย นะครับออกดีกว่าแฉะนะครับ เพราะว่าไม่ต้องหน้าฝนแล้วแหละหน้านี้ก็แฉะละ เดินก็ถ่ายครับระวังศีรษะสักนิดนึง แล้วก็ ทิปอีกนิดนึงก็คือพยายามจำ ทางที่เราเข้ามาให้ดีด้วยแล้วกัน เราจะขึ้นจากถ้ำด้านนี้แล้วนะครับ ถ้ำเยอะจริงๆฮะนี่ยังไม่หมดเลยนะ ที่ถ่ายมา ก็ยังมีทางตัดอันนี้ไม่น่าจะเข้าได้ แต่นี้มีทางบันไดให้ลง ไปกันต่อ
มีกลิ่นขี้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ อันนี้เป็น ถ้ำที่มีพระยืนอยู่3 องค์นะครับ
ไม่ได้ต่อนะแต่พี่เขา ยืน
เข้าไปได้อีกเหรอ
มาดู มันเป็นที่เลย อันนี้ก็น่าจะต้องหลังอย่างนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเห็นไหมเป็นโพรงลงไปอีก
เป็นโพรงก็ต้องมีคนสำรวจมีคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ลงเป็นโพรงก็มี นี่เขาต้องต่อไฟลงมาใหม่
อันนี้อาจจะลึกเกินไปหน่อยไหม
แล้วกล้องติดหัวแล้วมุดมุดก็ดี
ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละเอาที่เขาให้เข้าพอแล้ว
ต้องค่อยๆสร้างตรงนี้
อันนี้ในช่วงมีงานก็น่าจะมีคนเข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่นะสังเกตจาก ที่มีเก้าอี้ตั้งอยู่นะครับ
ทำได้อย่างไรความลง
มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลย
น่าจะ หมดไม่ตกสำรวจแล้ว
ที่ระวังให้เยอะๆนะที่เราเดินเข้ามาก็คือศีรษะ
โดนไปแล้วครับ
น้องโดนไปละคนหนึ่ง นะฮะ หินงอกหินย้อยอะไรพวกนี้ครับก็ระวังกันหน่อยละกัน แล้วก็พื้น พื้นส่วนใหญ่มีบันไดให้ไม่ยากไม่ลำบาก แต่ก็จะมีบางส่วนที่เขาเป็นทางธรรมชาตินะฮะระวังนิดนึงละกันแล้วเรื่องลื่นนะ เรื่องความลื่นเขามีความชื้นมีอะไรด้วย
เพราะว่ามีความชื้นมีน้ำหยด ก็ยังเป็นโคลนหน่อยๆตอนนี้
เดี๋ยวเรา
กับ
เดินออกจากถ้ำละ ไงบ้างครับสำหรับถ้ำป่าไผ่ที่เข้าไปเมื่อกี้
สวยงาม มาก
สวย แปลก
มีอะไรแนะนำไหมครับสำหรับการมาที่นี่
แนะนำให้มาสัมผัสเองครับ
ของพวกนี้ต้องมาสัมผัสเองนะ เก็บภาพไปให้ดูได้แต่ฟีลลิ่งมันจะไม่ได้ครับ
ยังไงเราฝากนะเข้าเที่ยวถ้ำเที่ยวอะไรพวกนี้ขยะถ้าเอาเข้าไปน้ำขวดน้ำอะไรพวกนี้ก็เก็บขึ้นมาด้วย
ต้องมาเองอ่ะ
มืออย่าบอลจับ พวกหินงอกหินย้อยอย่าไปพ่นสีอย่าไปเขียนชื่อตัวเองเลยมันไม่ดีหรอกอายเขาด้วย
ครับผม
เผลอหยิบอะไรออกมา
ปีนี้พศนี้ละทำอะไรพวกไอ้มือบอลพ่นอะไรมันไม่เท่หรอก นะครับ
ก็ ใส่รองเท้าแบบผ้าใบดีกว่ารัดกุมกันลื่นแล้วก็เดินระวังนิดนึง
ครับ
ทางไม่ชันมากแต่ว่าอาจจะลื่นหน่อยเพราะมันชื้นนะครับแค่นี้เนี่ย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะพามาอีกทางหนึ่งครับ ทางนี้เป็นทางขึ้น พระพุทธบาท
ต่อจากถ้ำ
ต่อจากการลงถ้ำแล้วนะครับ ก็ขึ้นต่อมาอีก
เมื่อกี้ลงไปก่อน อันนี้ขึ้นใหม่อีกรอบ นี่ เอาลงแค่นี้ แต่เท้าสุดแค่นี้ ใช่ไหมใช่
อีกเยอะไหม
ไม่น่าเยอะนะ
จะมีขวาต่อ
มันจะไม่เป็นทางขึ้นแล้วมั้ง
แต่มันเหมือนจะสุดแบบนี้แล้วอ่ะมันจะลาดแล้วนะเนี่ย
อ่ะงั้นไปเลย
มีประปาเข้าเนี่ย
สุดความสูงแล้ว
เราก็เดินขึ้นมาจนถึง ยอด พระพุทธบาทแล้ว ครับ ได้ขึ้นมาสักการะรอยพระบาทด้านบน ของวัด พระบาทถ้ำป่าไผ่ครับ
น่าจะเข้าได้นะครับ
เข้าได้ครับ
เข้าไหม
เราก็เคารพสถานที่รอยพระบาทนะครับ ไม่ใส่รองเท้าเข้าไปนะครับ
ปลาขึ้น มองไม่เห็น ปลาขึ้น
ก็ ฝ้าขึ้น
ฝ้าขึ้น
ไม่เห็น
อืม
นะครับฝ้าขึ้นจากด้านในเดี๋ยวพยายามผมไปหามุม
อ๋อ
เจาะให้ได้
พอจะเห็นเป็นรอยพระบาทอยู่
เห็น
อะ แต่ว่าด้วยความชื้นของด้านบนเขาด้วยแหละ นะครับก็พยายามจะกดให้เห็นให้ชัดที่สุดละ ก็ได้เท่านี้แต่ว่าขึ้นมาเถอะครับขึ้นมาจากถ้ำอีกไม่ได้ไกลมากเลย
ตีไปสัก100 เมตร โดยประมาณ
ทางสบายๆ
ไม่ถึง100